สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะ เมื่อครั้งก่อนเราพูดค้างกันไว้ถึงเรื่องของคอปเปอร์เปปไทด์นะคะ หลาย ๆ ท่านอาจจะสงสัยว่าคอปเปอร์เปปไทด์เนี่ยคืออะไรนะคะ วันนี้เรายังอยู่กับคุณหมอนะคะ ท่านดรนายแพทย์ณัฐพลแสงใสไพศาลกุลนะคะ ท่านจะมาเฉลยแล้วค่ะว่าคอปเปอร์เปปไทด์เนี่ยมีความสำคัญอย่างไรแล้วสำคัญอย่างไรกับร่างกายของเราค่ะ คุณหมอ
ครับก็คือคำว่า copper คือธาตุทองแดง ตัวเปปไทด์ก็คืออนุมูลย่อยของโปรตีน มันสำคัญยังไงกับร่างกายก็คือหลักๆของเขาคือ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย เพราะร่างกายเรามัน ทำไมต้องไปซ่อมแซม ร่างกายของเรามันก็เกิดการเสื่อมหรือการ จากวัยจากพฤติกรรมการกินของเราเนี่ยนะมันเกิดความเสื่อม เซลล์ทุกเซลล์ มันมีความเสื่อมนึกว่ามีความเสื่อมมันต้องซ่อม นึกว่าจะซ่อมยังไงก็จากตัวคอปเปอร์เปปไทด์เนี่ยฮะแต่ร่างกายผลิตเองได้แต่ ซึ่งมันก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการ ของร่างกายเหมือนกับว่าเป็นการผลิตออกมาด้วยความเขาเรียกว่าความจำเพาะ เจาะจงกับการผลิต ออกมา
ค่ะ
จะทำยังไงให้มันเพียงพอต่อความต้องการ
อ๋อหมายความว่าคอปเปอร์เปปไทด์เนี่ยมีอยู่ในร่างกายของเราแล้ว
มีทุกคนฮะ
พอเราอายุมากขึ้นคอปเปอร์เปปไทด์ลดการผลิตลง
ใช่
แล้วผลิตภัณฑ์ X39 เนี่ยไปทำอย่างไรจึงให้คอปเปอร์เปปไทด์ตัวนี้เกิดขึ้นอีกคะ
ครับตัวคอปเปอร์เปปไทด์นี่จะเกิดขึ้นออกมาได้มาเพิ่มอีกก็คือจากการใช้พลังงานความร้อน สะท้อน จากแผ่นกดจุดของเรานี่แหละครับแผ่น
แผ่นตัวนี้อ๋อ
ที่ของบริษัท lifewave ในชื่อ X39
ค่ะ ซึ่งตัวนี้ท่านเดวิดชมิดท่านได้คิดค้นเทคโนโลยีที่เรียกว่าพิเศษที่สุดหรือเทคโนโลยีจำเพาะนะคะ เพื่อไปกระตุ้นให้ร่างกายของเราเนี่ยผลิตคอปเปอร์เปปไทด์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านวันนี้คงคลายสงสัยเรื่องของคอปเปอร์เปปไทด์กันแล้วนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์ของเราช่วยได้อย่างไรแล้วเรามาเจอกันครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ